คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสพังก็ซื้อใหม่ ใช้ครั้งเดียวก็พังเลยตกทีเดียวแตกหมดเลยนะ เราจะมาลองเปิดน้ำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน PinkPloy เองนะคะ วันนี้เนี่ยพิงก็จะมาทำการ แกะของที่สั่งมาจาก SHOPEE นะคะ แต่ความพิเศษของมันก็คือพิงได้มาในราคาถูกมาก คือพิงอะไปเจอ TikToker คนหนึ่งนะคะ เขารีวิวนะคะ เป็นฝักบัวมาในราคา 7 บาทอะทุกคน พิงก็เลยแบบสนใจมากแล้วมันใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่ามีรีวิวหลายด้านนะคะ คือบางคนเนี่ย ใช้ครั้งเดียวก็พังเลยก็มี ตกทีเดียวแตกหมดเลยนะคะ แต่บางคนอะใช้มาเกือบปีอะก็คือยังใช้งานได้ มันก็เลยแบบว่าก็ไม่คิดมากอะเนาะ ที่จริงก็สั่งมาหลายอย่างอยู่นะ เป็น ที่หนีบผ้าในราคา 21 บาท คืออันเนี้ยมันจะพิเศษตรงที่มันจะไม่ได้เป็นวงกลมใหญ่ๆใช่ไหม มันก็เวลาเก็บมันก็จะสะดวกหน่อยไง แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยไอตัวหนีบผ้ามันจะเป็นไอที่มันเป็นเหล็กใช่ไหม แล้วมันหลุดง่ายมาก แต่อันเนี้ยคือเขาทำจากลวดเลยอะทุกคน แล้วมันดูแข็งแรงมาก หนีบได้ประมาณ 7 อันนะคะ แต่ว่าในราคา 21 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าหน้าตาดูแข็งแรงมากเลยทุกคนอ่ะต่อไปเลยนะคะ มาดูกันที่ชิ้นต่อไปนะคะทุกคน คืออันเนี้ยสั่งมาหลายรอบแล้วนะคะ 3 รอบละ สั่งมาทีละ 3 อันนะคะ สรุปว่ามันเก็บได้สะดวกดีอะรู้สึกว่ามันไม่ต้องซื้อของแพง ถึงแม้มันจะพังง่ายหน่อยดูหน้าตาดูกองแก๊งหน่อย คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสพังก็ซื้อใหม่ เพราะว่าเราได้มาในราคา 29 บาทนะคะ ราคามันแล้วแต่ร้านนะทุกคน บางร้านก็แบบ 30 กว่าบาท 40 กว่าบาทใช่ไหม บางร้านก็ 29 บาท บางร้านก็ 31 บาท พิงก็ซื้อ 3 รอบอะราคาไม่เท่ากันสักรอบ เพราะว่าซื้อคนละร้านกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดู ไอตัวเนื้องานของเขา มันจะไม่ได้เป็นพลาสติกนะคะ จะเป็นคล้ายๆเนื้อกระดาษสาที่เขาเอาไว้ทำกระเป๋าอะค่ะ อันนี้อะคือมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้อีกอันนึงถอดออกมา เพราะว่าเวลาพับเก็บอะมันจะสะดวกมากเลย เราก็เอาใส่นี้ทุกคน นี่ แล้วมันก็จะตั้งได้แบบนี้ แล้วก็มีฝาปิดจืดแล้วก็มีสายดึง ก็ใช้เก็บของได้หลายอย่างนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกล่องที่พิงเคยสั่งมานะคะ พิงเอามาเก็บกระเป๋า คือใบหนึ่งเนี่ยเก็บได้ประมาณ 3 ใบนะคะ คือมันค่อนข้างโอเคเลยนะคะ อันนี้พิงเอาใส่ในกล่องแบบนี้ คือปกติซื้อไอ้นี่มาใช่ไหม แล้วพอมาใส่กระเป๋าแล้วมันดูไม่เรียบร้อยอ่ะ ก็เลยไปเจอตัวนี้ ก็เลยลองเอามาใส่ดูนะคะ นี่ข้างในก็จะมีกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋า 1 2 3 4 5 6 อันนี้6ใบนะคะ ถ้าใบเล็ก แต่ถ้าใบใหญ่ก็จะประมาณ 3 ใบนะคะ นี่ก็ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ปิด แล้วก็เนี่ยมันพอดีกันมากเลยอะดูสิ อันนี้ก็ดึงออกมาได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็มาต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ มันก็คือ ฝักบัวอันละ 17 บาทค่ะทุกคน คือเขามาให้มาอย่างนี้ พิงสั่งมา2อันนะคะเผื่อพังอีกอันนึง เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมแล้วฝักบัวที่ห้องพิงตอนนี้คือน้ำมันเบามากถอดออกมาละ คือน้ำมันมีน้อยด้วยไงทุกพิงก็เลยอยากลองดูว่าอันละ 17 บาทเนี่ยมันจะ work ไหม เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้กันดูนะคะว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาลองเปิดฝักบัวอันเดิมดูก่อนนะคะ อันนี้ ก็เลยอยากลองเปลี่ยนดู คือเขาจะมาแบบนี้ใช่ไหมเขาจะมีจุกให้เปิดออกมาหมุนหมุนหมุนออกมานะคะ นี่เป็นแบบนี้ จะมาถอดอันนี้กันนะคะ หมุนออกได้ เราจะลองใส่อันใหม่เข้าไปดูนะคะ เราจะมาลองเปิดน้ำกันดูนะคะ โอ้ ทุกคน อุ้ยแล้วน้ำมันเป็นละอองมากเลย เฮ้ย ดีอ่ะ เฮ้ยโอเคเลยนะเนี่ย คือน้ำมันเป็นแบบเหมือนละอองฝอยเพราะว่าในรูของฝักบัวอันใหม่เนี่ยคือมันอันเล็กมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ดูนี่ สรุปแล้วของที่สั่งมาเนี่ยใช้งานได้จริงทุกอย่างนะคะ พิงสั่งมามีกล่อง3ใบ แล้วก็มีฝักบัว2อัน ก็มีตัวหนีบผ้า1อันนะคะ รวมเบ็ดเสร็จรวมส่งแล้วอะ190 บาทเองอะเดี๋ยวถ้าพิงสั่งร้านไหนนะคะ เดี๋ยวพิงจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ เพื่อนๆลองใช้ตามกันดูนะคะว่าจะ work เหมือนกันไหม แต่วันนี้พิงต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ